สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny 999 ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์โดยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ oracle นะคะ วันนี้จะมานะคะ พูดคุยในหัวข้อจักรวาลต้องการส่งพรใดให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปของคุณค่ะ จักรวาลต้องการให้พรใดแก่คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พรใดที่คุณจะได้รับจากจักรวาลค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ค่ะ ก็ไม่ดูพลังงานนะคะ จะเสี่ยงทายนะคะ เป็นคลิปนะคะที่จะมาดูนะคะว่าพรใดที่คุณจะได้รับจากจักรวาลค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจักรวาลนะคะ จงประทานพรแก่คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ว่าพรใดที่เขาจะได้รับ นะ ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ พรใดที่คุณจะรับจากจักรวาลนะคะ เรามาดูกันค่ะ พรแรกนะคะ โอ้นะคะ คือ ความสงบในจิตใจนะคะ ใครที่ปฏิบัติตื่นรู้อยู่แล้วนะคะ คุณจะรับการตื่นรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเมื่อกี้ก็สลับไพ่มานะคะ แล้วก็ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ คือความสงบสุขในจิตใจค่ะ ใครที่ปฏิบัติดีแล้วนะคะ ปฏิบัติอยู่แล้ว ก็จะได้การตื่นรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ยิ่งตื่นรู้ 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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ฉะนั้นคุณจะได้รับไกด์ไลน์นะคะ สิ่งใดที่คุณได้รับติดขัดอยู่ คุณจะรับการแก้ไข คุณจะรับการตื่นรู้ และมีแสงสว่างในจิตใจมากขึ้นค่ะ สุดยอดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปนะคะ โอ้เหมือนมีโอ้มีซ้อนกันอยู่นะคะ เมื่อกี้ไม่เห็นนะคะ เป็นไพ่พระแล้วก็มีไพ่ Hermit กับไพ่ Hierophant ซ้อนกันอยู่นะคะ ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ จักรวาลอยากจะประทานพรให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คือการตื่นรู้การเข้ากลับมาหาตัวตนของคุณอย่างแท้จริงค่ะ เมื่อคุณกลับเข้ามาหาตัวตนของคุณแล้ว แก่นแท้ในจิตใจของคุณแล้ว สิ่งใดที่มันติดขัด สิ่งใดจะได้รับการแก้ไข คุณจะรับคำตอบกระจ่างแน่นอนค่ะ นะคะ เรื่องจิตใจเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ และมีไพ่ Hermit ประกบกับไพ่ Hierophant นี่สุดยอดมากเลยนะคะเมื่อกี้หยิบมานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปนะคะทุกคนว่าพรใดที่คุณจะรับจากจักรวาลนะคะ ว้าว โอ้โห ไพ่ The World นะคะ ความปรารถนาใดนะคะที่คุณ ตั้งจิตปรารถนาไว้นะคะ ไม่ว่าจะสั่งสมมานานแล้วเมื่อไหร่นะคะ คุณยังไม่ได้รับนะคะ คุณจงเชื่อเถอะค่ะว่าคุณจะได้รับแน่นอนนะคะ จักรวาลมา confirm นะคะ ว่าสิ่งที่คุณส่งความปรารถนาไป ท่านได้รับรู้แล้วค่ะ แต่จงรักษาความเชื่อในจิตใจคุณนะคะ รักษาแนวบวกไว้ค่ะ ว่าคุณจะได้รับแน่นอนค่ะ จะช้าจะเร็วให้เป็นเรื่องของจัดสรรของจักรวาลนะคะ หรือกระบวนการหรือ process ที่จักรวาลจะจัดสรรให้คุณนะคะ ฉะนั้นจงเชื่อใจในจักรวาลค่ะ เหมือนคุณไปสั่งอาหารตามร้านนะคะ ถ้าคุณอยากได้เส้นใหญ่เย็นตาโฟ คุณก็จะได้เส้นใหญ่เย็นตาโฟนะคะ คุณสั่งอะไรไปคุณจะได้แน่นอนค่ะ แต่อาจจะร้านนั้นอาจจะมีลูกค้าเยอะนะคะ คุณอาจยังไม่ได้ภายใน 5 นาที 10 นาที แต่อาจจะได้ช้านิดนึงนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่จักรวาลนะคะมา confirm นะคะ สิ่งใดที่คุณส่งความปรารถนาไป ท่านรับรู้แล้วนะคะ จงรักษาความเชื่อความศรัทธาในใจคุณค่ะ และคุณจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอนนะคะ จะช้าจะเร็วอย่าไปเร่งกระบวนการนะคะ ท่านมาทดสอบค่ะ ขอให้คุณวางใจค่ะ ว่าเมื่อคุณสร้างความเชื่อ เมื่อคุณส่งความปรารถนาไปแล้วนะคะ คุณจะได้รับแน่นอนค่ะ Kru Sunny ก็เชื่อในกฎจักรวาล และเชื่อในพลังงานพระผู้สร้างนะคะ ความปรารถนาของ Kru Sunny ได้รับผลแน่นอนค่ะ จะช้าจะเร็วให้เป็นเรื่องของจักรวาลจัดสรรนะคะ คุณได้รับแน่นอนค่ะไพ่ใบนี้มา confirm นะคะว่าคุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอนค่ะ จักรวาลจัดสรรให้นะคะ ฉะนั้นจงรักษาศรัทธาและความเชื่อในจิตใจคุณค่ะ นะคะไพ่ออกมาดีมากเลยนะ สอดคล้องกันมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะหยิบมาอีกนะคะว่า จักรวาลจะประทานพรใดให้คุณนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ว้าว เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นนะคะตัวเล็กนิดนึงนะคะ นะคะ สิ่งใดที่คุณปรารถนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ ชีวิตรัก ชีวิตคู่นะคะ หรือความสามารถต่างๆนะคะ สติปัญญา คุณจะได้รับนะคะ คุณจะเกิดการปิ๊งแวบ และใครที่เป็นโสดอยู่ หรือใครที่มองหาคู่แท้อยู่นะคะ สิ่งใดที่คุณปรารถนาในใจลึกๆนะคะ คุณจะได้รับสิ่งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ เรื่องสติปัญญา การงานที่มั่นคง คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปค่ะทุกคน เรามาดูใบต่อไปนะคะ พระแม่ลักษมีนะคะพระลักษมีใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต ดูนิดนึงนะคะ นะคะ สิ่งใดนะคะที่เป็นความ แร้นแค้นนะคะ เป็นความทุกข์ยากในอดีตนะคะ ต่อจากนี้นะคะ สิ่งนี้จะหมดไปจากตัวคุณนะคะ ต่อไปจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปทุกคน ขออนุญาตใส่แว่นค่ะ นะคะ สิ่งใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเคราะห์ร้ายหรือความโชคไม่ดีต่างๆนะคะ มันจะหมดไปจากตัวคุณนะคะ ต่อจากนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนค่ะอ่ะใบสุดท้ายนะทุกคน ใบสุดท้ายเราจะมาดูกันนะคะ คืออะไรนะคะ ใบสุดท้ายพรที่จักรวาลจะประทานให้คุณนะคะ ขออนุญาตใส่แว่นค่ะ นะคะ ปลดแอกนะคะ โอ้โห สิ่งใดที่มันเหนี่ยวรั้งนะคะ ชีวิตคุณอยู่นะคะ ต่อจากนี้นะคะ มันจะหมดไปจากชีวิตคุณนะคะ สิ่งใดที่มันเป็นพลังงานถ่วง พลังงานหน่วง จะหมดไปจากชีวิตคุณค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ ว่า จักรวาลนะคะ จะประทานพรใดให้แก่คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จะหยิบไพ่ Oracle นะคะ มานะคะหยิบมาหนึ่งใบนะคะทุกคนCo-creator ว้าว ชัดเจนมากค่ะ Co-creator นะคะ คุณเป็นพลังงานหนึ่งเดียวกับจักรวาลค่ะทุกคน Co-creator นะคะ Co-creator ก็คือคุณนะคะ คือจักรวาลค่ะ จักรวาลมา confirm นะคะ พลังงานพระผู้สร้างค่ะ มา confirm ว่าคุณก็เป็นหนึ่งเดียวกับท่านนะคะ คุณเป็นหนึ่งเดียวค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของท่านนะ ที่มาอยู่บนมนุษย์โลกหรือโลกมายาใบนี้ นะคะ แต่คุณเจอสภาพแวดล้อม คุณเจอพลังงานรักโลภโกรธหลงนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าสิ่งใดที่คุณปรารถนา คุณออกแบบชีวิตคุณได้ค่ะ สิ่งใดที่คุณปรารถนานะคะ ไพ่ใบนี้ชัดเจนมากนะคะ คุณจะได้รับแน่นอนค่ะ Co-creator สิ่งใดที่คุณต้องการ คุณได้แน่นอนค่ะ คุณเป็นพลังงานเดียวกับจักรวาลนะคะ ฉะนั้น ไม่มีสิ่งใดที่ impossible ทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ ทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ ฉะนั้นสิ่งใดที่คุณปรารถนา คุณได้รับแน่นอนนะคะ คุณต้องกล้าที่จะคิด กล้าที่จะฝัน กล้าที่จินตนาการค่ะ แล้วเมื่อคุณทำสามสิ่งนี้ได้ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาและจินตนาการแน่นอนค่ะ Kru Sunny confirm เลยนะคะ Kru Sunny การันตีค่ะ คุณได้รับแน่นอน จักรวาลมา confirm ผ่านไพ่ชุดนี้แล้วนะคะ เป็นการ confirm ที่ชัดเจนค่ะ การที่ใช้ไพ่มานะคะ เพื่อเป็นการสื่อสารทางกายภาพค่ะ ฉะนั้นคนก็เห็นเช่นเดียวกับ Kru Sunny นะคะ น้อมรับคำทำนายค่ะ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการ คุณสามารถจะสร้าง สิ่งที่คุณต้องการได้ เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานพระผู้สร้าง เป็นพลังงานเดียวกับพระ จักรวาลค่ะ เพราะคุณเกิดมาก็เป็นพลังงานเดียวกันนะคะ แต่เราเจอสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ทำให้จิตเราไม่นิ่งนะคะ ฉะนั้นวันนี้ใครที่ทำสมาธิส่งแรงปรารถนาไปนะคะ ปล่อยวางและศรัทธาค่ะ และคุณจะรับสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องการอยู่ในตัวคุณค่ะ คุณเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณคือผู้สร้างค่ะ พลังงานเดียวกับจักรวาลคือตัวคุณค่ะ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงนะคะ คุณคือผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด คุณจะได้รับแน่นอนนะคะ ฉะนั้นน้อมรับคำทำนายไปเลยนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นบทสรุปในการทิ้งท้ายในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆ แต่เชื่อว่าทุกคนจะรับคำตอบที่ชัดเจนค่ะ ก็ขอให้พรให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวย สมหวังดังปรารถนานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Kru Sunny ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ